ก็จะเป็นระบบขายทะเบียนสวยหรือว่าทะเบียนประมูลนะครับ หรือว่าพวกเลขเบิ้ลเลขหาบเลขเรียงเลข2หลัก3หลักนะครับ หรือทะเบียนที่มีมูลค่าต่างๆนะครับ เว็บไซต์เนี่ยก็ทำงานง่ายๆนะครับ แล้วก็ ดูง่ายนะครับแล้วก็สวยๆนะครับนี่ครับก็แยกประเภทได้นะครับว่า เป็นกี่หลัก2หลัก3หลักนะครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นนะครับ รายละเอียดการติดต่อนะครับ นี่ ทำงานง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ พอเราเลือกหมวดครับ มันก็จะวิ่งไปตามหมวด เลขไหนขายไปแล้วครับ ก็จะเห็นว่าขายไปแล้วนะครับ ขึ้นอย่างนี้ ถ้าเลขไหนจองแล้วก็ขึ้นว่าจองแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ search ได้ครับ สมมติว่าผม search 33ไป เห็นไหมก็จะขึ้น เลข33ขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมหาเลข888กดค้นหาปุ๊บก็เห็น888ขึ้นมา คราวนี้มาดูตัวหลังบ้านดีกว่าครับว่า add ทะเบียนเพิ่มได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add ให้ดูตรงเลข2หลักแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ระบบหลังบ้านเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ครับจะเป็นหมวดหมู่ นะครับ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้ครับว่า เลขทะเบียนสวยเลขทะเบียนมูลค่าสูงหรือเลขอะไรแบบนี้ครับ สามารถเพิ่มหมวดหมู่เองได้ ต่อมาจะเป็นแบบป้ายครับ เช่นตัวหนังสือสีเขียวกรอบดำเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันแต่งได้เห็นไหมครับกรอบสีดำแล้วก็เลขนะสีดำ อันนี้กรอบสีแดงเลขสีเขียวเห็นไหมครับว่า เราสามารถแต่งได้นะครับ แบบป้าย นี่ตรงนี้ครับเราก็สามารถมาทำแบบป้ายได้ครับ นี่ตรงนี้เลย เช่นเราเพิ่มใหม่ครับ เป็นแบบ กรอบ เขียว ตัวหนังสือแดง นี่ครับ เป็นคำว่าเลือกสีเลยครับ เช่นตัวหนังสือสี แดงถูกไหมครับ แล้วก็กรอบเขียว กดบันทึกครับ เราได้แบบป้ายมาครับก็คือกรอบเขียวหนังสือแดง ต่อมาครับมาที่ทะเบียน ครับ มาเพิ่มทะเบียนใหม่ เราจะแบบไหนครับ แบบมีลายกราฟิกหรือว่าแบบสีขาว นะครับสมมติว่าผมเอาแบบลายกราฟิกแล้วกัน เลือกหมวดครับเป็นเลข2หลัก แบบป้ายคือกรอบเขียวหนังสือแดง ทะเบียนถือว่าเป็น FF 99นะครับ ราคา แล้วก็กดบันทึกเข้าไปครับเห็นมันก็จะเข้ามาครับว่า FF99 ราคานี้นะครับ คราวนี้ไปดูที่หน้าบ้านนะครับ กด F5 นะครับ refresh เห็นไหมครับขึ้นมาครับ FF99 ครับ กรอบสีเขียว ตัวหนังสือสีแดง เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นมาว่ายังไม่ได้ขายยังไม่ทำอะไรถูกไหมครับ โชว์เฉยๆพอมาที่หลังบ้านเนี่ยเห็นไหมครับ จะขึ้นว่าจอง เห็นไหมครับ เราก็คลิกไปคำว่าจอง ไอ้ AF99 เมื่อกี้ครับเรา search จากตรงนี้ก็ได้ครับ กด search ถ้ามันทะเบียนมันเยอะมาก เห็นไหมครับ มันขึ้นคำว่าจองขึ้นมาครับสถานะคือจอง พอเรามาที่หน้าบ้านครับ กด refresh ที่หน้าบ้านเห็นไหมครับว่า มันก็กลายเป็นจองนะครับ ผมเรียกแบบนี้ครับก็คือขายแล้วอยู่หลังสุด รองจากขายแล้วเนี่ยคือจองแล้วนะครับ สมมติว่าทะเบียนที่จองแล้วเนี่ยขายแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่อีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะเป็นขายแล้วนะครับ เปลี่ยนจากจองจะเป็นขายแล้วครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะมียกเลิกจอง ยกเลิกจองแล้วขายแล้วสมมติว่าขายแล้ว ที่หน้าเว็บนะครับ จากจองแล้วเนี่ยกด F5 หนึ่งครั้งครับ กลายเป็นขายแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ตัวระบบทำงานง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้เลยสำหรับระบบทะเบียนสวย ทะเบียนประมูลนะครับ